วันนี้เราจะมานำเสนอกระเป๋าสะพายหนังแท้ กระเป๋าสะพายตัวนี้มีช่องใส่เยอะมาก ดูช่องใหญ่ๆก่อนนะครับ ช่องใหญ่จะมีช่องด้านหน้าหนึ่งช่อง แล้วก็ แล้วก็ด้านหน้าข้างใต้นี้อีกหนึ่งช่อง สองช่อง แล้วก็ช่องด้านใน ช่องด้านในตรงกลาง ช่องด้านในตรงกลางจะมีสองช่องใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็ด้านในจะมีช่องแยกอีก แล้วก็ช่องด้านในด้านหลัง ช่องด้านในด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังก็จะมีช่องอีกครับ ด้านหลังก็จะมีช่องซิป เห็นไหมครับ ช่องซิปสวยงามมาก โอเค อ่าไหนลองหมุนสะพายสะพายกระเป๋าให้ดู สายตัวนี้เป็น เป็นสายหนังเย็บ ประกบผ้าเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าสายจะขาด เพราะว่าสายตัวนี้เนี่ยแน่นหนามาก ทนทาน โอเค ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ